เห็นไหมครับนะ สติงเรย์ตัวใหญ่ เฮ้ย สุดยอด ก็จะเห็นว่าคนมานั่งตกปลากันเยอะนะ เหมือนปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่า วันนี้จะมาตกปลาที่ Queenscliff นะครับ อยู่ ใกล้ๆบ้านประมาณ 15 นาทีเนาะ ก็คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่า มันเป็นวันหยุดยาวของรัฐวิกตอเรียเนาะ เพราะวันจันทร์มันเป็น วัน Labor Day ก็จะเห็นว่าคนมานั่งตกปลากันเยอะนะ เพราะว่าอากาศมันก็ค่อนข้างดี แล้วก็ตรงนี้มันจะมีที่ตกปลา มีที่นั่งอย่างดี สะดวกแก่การตกปลาแล้วพาแบบครอบครัวมา นั่งตกปลาใช้เวลาร่วมกัน เฮ้ย มีคนได้ปลาหรือเปล่า คนนี้ได้ปลาหรือเปล่า ได้ปลา หรือว่าสาหร่าย เฮ้ย สุดยอด เดี๋ยวจะมาตกแถวนี้ เพราะว่า มันมีคนได้ <laughs> เราก็ต้องได้เหมือนกัน แต่ว่าเขาใช้เหยื่อ คนนั้นเขาใช้เหยื่อไก่นะ ชิคเก้น เราก็ ไม่เคยใช้มาก่อน ไม่คิดว่า ปลาทะเลจะกินไก่เนาะ ปกติใช้แค่แบบปลาหมึกหรือว่าหอย พีพี เดี๋ยวคราวหน้ามาตก เดี๋ยวลองเอาไก่มาดูสิ ปกติมาตรงนี้ก็ตกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ชอบมาเพราะว่า มันมีที่นั่งสบายอากาศดี เดินหาที่ตกปลากันตรงที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้ ตรงนี้มันก็น่าตกนะ แต่ว่าน้ำมันขึ้นแล้วกระแสน้ำมันเข้ามาข้างในเร็วมาก มันจะติดพวกสาหร่ายอะไรเยอะ ไม่น่าคนถึงไปกองอยู่ตรงนั้นกันเยอะ จะไปตกตรงนั้นดีกว่า น่าจะทำเลดีกว่า น้ำไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวกำลังจะ ไปเอาเบ็ด ในรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตกปลาละ แต่ว่าลืมไปว่าไอ้ บัตร license ตกปลาหมดอายุแล้ว เดี๋ยวต้องสมัครก่อน นั่งสมัครในรถ ผ่านเว็บไซต์แป๊บหนึ่ง ที่นี่ตกปลาที่เป็นแบบว่า เป็น hobby นะ มันก็ต้องจ่ายเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอก ปีหนึ่งก็ประมาณ80 ดอลลาร์เลยนี่มั้งก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมานั่งตกแถวนี้ วันนี้ใช้เหยื่อปลาหมึก ที่จริงมีหอยด้วย แล้วก็มีปลาตัวเล็กๆด้วย แต่ว่าเดี๋ยวลองใช้เหยื่อปลาหมึกก่อน เพราะว่า ปลาหมึกมันติดเบ็ดนาน มันไม่หลุดง่าย เพราะว่าแถวนี้มันมีพวกปลาตัวเล็กๆอ่ะ ถ้าใช้ เหยื่อที่มันหลุดง่าย มันก็จะต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่อย มีคนมาตกปลาใหม่นะครับ อุปกรณ์พร้อมมาก นี่อากาศดีมากนะ พูดถึงนะ ครึ้มๆหน่อย แต่ว่า ไม่หนาว ลมก็ไม่ แรงเท่าไหร่ ก็เหมาะกับการมาตกปลาเป็นอย่างยิ่ง แต่ปลาอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ ปลาอาจจะชอบหนาวๆหรือเปล่า เพราะว่าเงียบมากเลย คนนั่งเรือออกไปตกปลานะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสได้มากกว่าเนาะ คนข้างๆใช้เหยื่อ ตัวใหญ่มากก็คือเหมือนใช้ปลาทั้งตัว ปลาเท่าแขนเนี่ย ไม่รู้ว่า จุดประสงค์คืออยาก ตกได้ปลาตัวใหญ่ขนาดไหน เหมือนจะได้ปลาแล้วหรือเปล่าปลาตอด เห็นไหมครับนะ สติงเรย์ตัวใหญ่ เหมือนปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่า รู้สึกได้ Biting. I think fish is biting. หรืออะไรนะ ภาษาไทยปลาตอดหรือเปล่า อันนี้ภาษาอีสานหรือเปล่า สรุปตกปลาวันนี้ก็คือ ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ผ่อนคลายดีนะ บรรยากาศก็ดีแถว Queenscliff แต่ก็มีคนได้อยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งจะกลับบ้านละ หิวข้าวละ มาตกแป๊บเดียว เริ่มจะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยว จะกลับละ เพราะว่ามันเริ่มเย็นๆแล้ว เวลาพระอาทิตย์ จะตกดินแล้วมันก็จะหนาวนิดนึง ใส่กางเกงขาสั้นมา ก็ สรุปแล้ววันนี้ก็ตกไม่ได้นะครับ เดี๋ยว จะพยายาม ไปที่ใหม่ เพราะว่ามันมีที่ให้เลือกตกเยอะแยะมากมายเนาะแถวนี้ แถวใกล้ๆบ้านเดี๋ยวไปลองตกที่ใหม่ดูเผื่อ จะโชคดีได้บ้าง เดี๋ยวอาจจะไปพอร์ตทาร์ลิงตัน ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ถ้าได้ปลา หรือไปตกที่ใหม่แล้วได้ปลาเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู